สวัสดีวัยรุ่นศรีลังกาทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมา spoil บวกสรุปหนังเรื่อง The Deal of Time นะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่ามันไม่มีซับไทยนะ มีแต่ซับจีนกับซับอังกฤษ ถ้าหากว่ากูแปลผิดเนี่ยก็ไม่ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ไปดูเองดิล้อเล่นนะครับ ก็เดี๋ยวจะแปลตามความเข้าใจแล้วก็สรุปเนื้อหาตามความเข้าใจของผมแล้วกัน และในเรื่องย่อนะก็เป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ได้ไปค้นพบกับแบบร้านซื้อขายเวลา ซึ่งไอ้ร้านเนี่ยมันจะให้ตังค์เรา แต่เราต้องเอาเวลาแบบปี 2 ปี 5 ปีแลกกับมัน คือเหมือนขายชีวิตแลกกับเงินจำนวนมหาศาลมา อย่างเช่นได้ตังค์มา 200,000 บาท แต่มึงจะต้องแก่ลง 5 ปีอะไรเงี้ย แล้วพระเอกของเราเนี่ยจะยอมแลกไหมจะแลกไปกี่บาท การซื้อขายเวลาชีวิตของเขาจะเป็นยังไงเนี่ยก็สามารถติดตามได้ในหนังเต็ม แต่สำหรับใครที่ไม่มีเวลาไปดูหรือไปดูแล้วแม่งก็แปลไม่ออกเพราะไม่มีซับไทยให้เนี่ยก็สามารถฟังผม spoil บวกสรุปได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยครับ เปิดเรื่องมาเนี่ยหนังเล่าเรื่องการทำงานของชายคนนี้ชายคนนี้ก็คือพระเอกนะเดี๋ยวจะเรียกว่าพระเอกนี่แหละพระเอกเนี่ยทำงานเกี่ยวกับเป็นแบบเซลแมนเหมือนขายธุรกิจขายประกันอะไรเงี้ยก็คือเหมือนต้องไปนัดคุยตัวต่อตัวกับลูกค้าแล้วก็ทำการดีลงานกันมาเสนอขายให้อะไรประมาณนั้นแหละแล้วดูเหมือนว่าการทำงานของพระเอกเนี่ยยอดขายก็แบบอยู่ต่ำต้อยชิบหายหัวหน้าโทรมาด่าในเรื่องของโชคลาภเนี่ยพระเอกของเราไปเล่นหวยเล่นลอตเตอรี่แต่ก็ไม่ถูกสักทีหรือแม้แต่จะไปคลายเครียดด้วยการเล่นเกม LOL เนี่ย rank พระเอกก็ไม่ได้เก่งเลยแพ้รัวๆ rank เนี่ยอยู่ rank บรอนซ์เลยก็คือหนังจะบอกกับเราว่าพระเอกเนี่ยมันไม่ได้รวยการงานก็ไม่ดีเล่นเกมแม่งก็ไม่เก่งโชคลาภก็ไม่มีคือจะบอกว่าพระเอกไม่มีอะไรดีเลยหนังมันปูเรื่องมาอย่างนี้หนำซ้ำพระเอกเนี่ยก็ยังไปติดหนี้ไว้ด้วยแต่เจ้าหนี้เนี่ยก็ยังใจดีให้เวลาอีก1วันนะและในวันนั้นเองเนี่ยเพื่อนสาวของพระเอกเนี่ยคนเนี้ยเดี๋ยวจะเรียกว่าเพื่อนสาวแล้วกันเพื่อนสาวพระเอกเนี่ยทำงานอยู่ที่ไนท์คลับเหมือนผับอะไรประมาณนั้นแหละวันนี้มีลูกค้าสุดรวยมาที่ผับเพื่อนสาวพระเอกก็เลยพาพระเอกเนี่ยไปรู้จักเผื่อว่าจะทำการเสนอขายอะไรเงี้ยพระเอกจะได้รวยบ้างคือขายของให้คนรวยจะได้เงินเยอะๆอะไรประมาณนั้นแหละแน่นอนว่าพระเอกก็ตามไปเสนอขายประกันอะไรประมาณนี้แต่พระเอกก็ได้เจอกับนางเอกครับที่เป็นเด็กนั่ง drink แล้วก็นั่งอยู่ข้างๆไอ้เสี่ยคนรวยอะแหละและในวันนั้นเองไอ้เสี่ยคนรวยก็ให้พระเอกเนี่ยนั่ง drink เป็นเพื่อนด้วยซึ่งพระเอกเนี่ยก็เรียกได้ว่าเมาไม่เป็นท่าเลยเวลาไปอ้วกเนี่ยก็มีนางเอกคอยลูบหลังให้คือนางเอกเป็นเด็กนั่ง drink ซึ่งจากนี้ก็ทำให้เรารู้ว่านางเอกกับพระเอกเนี่ยก็เหมือนจะแอบชอบกันด้วยแหละจากการเจอกันครั้งนี้นะซึ่งผลจากการเมาหัวทิ่มในวันนี้ก็คือพระเอกกลับบ้านไปนอนปุ๊บตื่นมาตื่นสายนัดลูกค้าไม่ทันทำให้เจอ้วนคนนี้ครับที่เป็นคนนัดพระเอกมาเพื่อที่จะทำการเสนอดีลขายงานอะไรเงี้ยเจอ้วนไม่พอใจครับบอกว่ากูมีอะไรต้องทำเยอะนะเว้ยมึงมาสายเนี่ยเอาไว้คุยกันวันหลังแล้วกันสรุปคือพระเอกก็แฮวในเรื่องงานไปอีกแล้วและในดึกคืนนั้นเนี่ยพระเอกก็ไปหานางเอกที่หน้าคลับคือไปดักรอเลยแล้วก็ได้เจอด้วยนะเพราะนางเอกมันทำงานเป็นเด็ก drink อยู่ที่คลับไงฉากนี้เนี่ยทำให้พระเอกเนี่ยเจียมตัวมากครับพระเอกรู้สึกว่านางเอกอยู่ในคลับมีแต่คนรวยๆเข้ามาจีบเนี่ยเชื่อเอ้ยกูต้องรวยบ้างแล้วแหละถึงจะจีบนางเอกติดเนี่ยและในวันนั้นเองระหว่างทางเดินกลับบ้านเนี่ยพระเอกก็ได้สังเกตเห็นร้านค้าอันนึงที่แม่งแปลกๆแปลกตาชิบหายเลยและชายคนนี้ก็เดินมาด้านหลังพระเอกบอกว่าเขาเป็นเจ้าของร้านค้านี้เข้าไปนั่งคุยกันก่อนไหมล่ะพอพระเอกเข้าไปนั่งคุยกับชายคนนี้ครับเดี๋ยวจะเรียกชายคนนี้ว่าแบบคนซื้อขายเวลาแล้วกันนะไอคนซื้อขายเวลาเนี่ยก็ได้บอกพระเอกเลยว่าแบบอยากได้ตังค์ไหมล่ะเอาเวลาชีวิตของมึงมาแลกดิซึ่งตอนนี้พระเอกก็ยังดูจะไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะแล้วเขาก็ได้เสนอว่า 1 ปีของพระเอกเนี่ยแลกกับ 50,000 หยวน 50,000 หยวนเนี่ยก็ประมาณ 200,000 กว่าบาทนะแล้วพอพระเอกกลับบ้านไปตื่นเช้ามาเนี่ยปรากฏว่ามีเงินไอ้50,000 หยวนหรือว่า 200,000 กว่าบาทเนี่ยอยู่ตรงหน้าเขาจริงๆและฉากนี้ก็มีข้อความให้เราเห็นว่าตอนนี้พระเอกเนี่ยอายุ 26 แล้วก็มีเงินอยู่ 50,000 หยวนคือดูเหมือนว่าอายุพระเอกเนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นนะแต่พระเอกก็ยังไม่รู้สึกตัวหรอกว่าตัวเองเนี่ยแก่ขึ้นเพราะมันแค่ปีเดียวอะไรประมาณนั้นแหละมั้งพระเอกเนี่ยได้เงินมาก็จัดการเข้าคาสิโนก่อนเลยครับหมดไป 6,000 หยวนเลยเหลือ 44,000 หยวนเนี่ยคือเอาเงินไปโชว์ไอ้พวกที่เล่นคาสิโนเขาแบบเฮ้ยกูรวยขึ้นแล้วนะเว้ยอะไรเงี้ยเสร็จแล้วพระเอกเนี่ยก็ไปช้อปปิ้งซื้อเสื้อผ้าราคาแพงต่างๆมากมายแล้วก็ยังซื้อนาฬิกาให้กับนางเอกอีกและในดึกคืนนั้นเนี่ยพระเอกก็ไปเที่ยวคลับที่นางเอกทำงานอยู่แล้วก็เรียกให้นางเอกเนี่ยมาเป็นเด็กนั่ง drink นั่งข้างๆเขาแล้วก็ให้นาฬิกานางเอกเป็นของขวัญก็คือจีบมาแหละซึ่งในดึกวันนั้นที่คลับเนี่ยพระเอกก็ใช้เงินแบบสุรุ่ยสุร่ายไปจำนวนมากเลยเพื่อให้เขาได้ใช้เวลาอยู่กับนางเอกนะเพราะมันเป็นคลับเด็กนั่ง drink ใช่ไหมล่ะก็ต้องจ่ายตังค์ให้เด็กนั่ง drink นั่งอะไรอย่างนั้นแหละแล้วพอคลับปิดแล้วนางเอกก็ต้องกลับบ้านใช่ไหมล่ะพ่อนางเอกเนี่ยก็มารับครับขับรถมารับอย่างสวยเลยซึ่งพระเอกไม่มีรถแบบนั้นพอพระเอกเห็นแบบนั้นก็ไม่รอช้าสิพระเอกก็คิดในใจพูดออกมาเลยว่าแบบโถไอสัตว์เดี๋ยวกูเนี่ยซื้อเบนซ์มาโชว์เลยและแน่นอนว่าพระเอกอยากซื้อเบนซ์พระเอกจะเอาตังค์มาจากไหนไปซื้อรถเบนซ์ล่ะมันก็ต้องไปร้านซื้อขายเวลาดิพระเอกทำเหมือนเดิมครับไปร้านซื้อขายเวลาไปคุยกับคนซื้อขายเวลาเนี่ยและครั้งนี้คนซื้อขายเวลาเนี่ยเสนอว่า 5 ปีของพระเอกเนี่ยแลกกับเงินจำนวน1ล้านหยวนหรือว่าประมาณ 4.5 ล้านบาทอะซึ่งพระเอกก็ไม่รอช้าครับตอบตกลงไปแล้วในเช้าวันต่อมาแน่นอนมีเงินจำนวน1ล้านหยวนเนี่ยมากองเต็มเตียงเขาเลยแล้วพอพระเอกไปส่องกระจกดูเนี่ยก็เห็นว่าหน้าตัวเองเนี่ยแม่งแก่ลงเยอะเลยเพราะว่ามันเสียเวลาไป5ปีใช่ไหมมันขายไปทำให้มันแก่ลงอีก5ปีไงสรุปก็คือตอนนี้ดูเหมือนว่าพระเอกจะมีอายุประมาณ31แล้วก็คือมันขายเวลาใช่ไหมล่ะได้เงินมา1ล้านหยวนแต่มันก็แก่ขึ้น5ปีทันทีเลยไงพระเอกเนี่ยไม่รอช้าครับรีบเอาเงินเข้าโชว์รูมไปออกรถเบนซ์ทันทีแน่นอนว่าตอนนี้เขาก็ใช้เงินเหมือนเดิมและเขาพอใจกับรถเบนซ์ที่เขาได้มามากพระเอกก็ขับรถไปโชว์นางเอกเลยให้กูมีรถหรูแล้วพานางเอกไปทานร้านอาหารสุดแพงแล้วก็บอกพนักงานเสิร์ฟว่าขออาหารที่แพงที่สุด lobster มาเลยหลังจากทานข้าวอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันก็ถึงเวลาที่นางเอกต้องไปทำงานที่คลับแล้วไปทำงานเป็นเด็กนั่ง drink นั่นแหละพระเอกก็จัดการไปส่งนางเอกนะแต่พระเอกก็ไม่ได้อยากให้นางเอกทำนะก็แบบหน้าบึ้งตึงเลยไม่อยากให้นางเอกทำงานอะไรแบบนี้ไงเพราะว่างานเด็กนั่ง drink เนี่ยมันก็มีสิทธิ์ที่เด็ก drink จะถูกแบบแขกลวนลามแขกเมาแล้วมาแตะอ่างอะไรอย่างเงี้ยพระเอกก็หึงกลัวนางเอกโดนแตะอ่างอะไรเงี้ยแหละพระเอกเนี่ยนั่งรอที่รถได้ไม่นานเนี่ยก็ออกไปอาละวาดเลยฮะหาว่านางเอกเนี่ยนั่ง drink อยู่ห้องไหนซึ่งแน่นอนว่ามันก็เป็นไอเสี่ยคนเดิมเลยพระเอกเนี่ยไปโวยวายเลยบอกว่าไม่ให้นางเอกมานั่ง drink กับเสี่ยคนนี้อยากให้นางเอกเลิกทำงานแบบนี้ซึ่งแน่นอนว่าเข้าไปโวยวายในสถานที่ที่คนรวยกำลังนั่ง drink กันอยู่แบบนั้นก็ต้องโดนบอดี้การ์ดเอาขวดตีหัวสลบไปเลยพระเอกก็เลยต้องกลับบ้านมาแล้วนางเอกเนี่ยก็ทำแผลที่หัวให้ในค่ำคืนนั้นเนี่ยเขาก็อยู่กัน2ต่อ2เลยแต่ก็ไม่ได้มีอะไรกันนะพอตื่นเช้ามาเนี่ยนางเอกก็ทำกับข้าวให้พระเอกกินแล้วก็นั่งกินกันอย่างมีความสุข2คนเลยแล้วพระเอกเนี่ยก็พานางเอกไปช้อปปิ้งซื้อเสื้อผ้าราคาแพงๆคือพระเอกเนี่ยซื้อของให้นางเอกแต่นางเอกก็ดูแบบไม่ค่อยอยากได้นะนางเอกก็ดูเกรงใจอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่านางเอกอยากมาเกาะพระเอกรวยนะมีแต่พระเอกของเรานี่แหละที่โชว์ป๋าซื้อนู่นซื้อนี่ไปทั่วซึ่งนางเอกเนี่ยได้ซื้อเสื้อผ้ามาแต่งตัวสวยๆนะพระเอกเห็นก็พอใจมากๆครับเพราะพระเอกก็ชอบนางเอกมากๆหลังจากที่พานางเอกเที่ยวเสร็จเนี่ยพระเอกก็พานางเอกไปเล่นการพนันกับเขาที่คาสิโนอีกแล้วคือให้นางเอกนั่งข้างๆแล้วพระเอกก็เล่นโชว์อะไรเงี้ยว่ากูรวยนะ และดูเหมือนว่าครั้งเนี้ยดวงพระเอกจะขึ้นมากๆเลยเล่นแม่งก็ชนะชนะรัวๆจนนางเอกเนี่ยเห็นความโลภพระเอกที่แบบจะเล่นต่อเล่นอีกไม่ยอมหยุดสักทีเนี่ยนางเอกทนไม่ไหวเลยขอตัวกลับบ้านก่อนครับแต่พระเอกก็ยังเล่นอยู่เหมือนเดิมเพราะว่าแม่งดวงกำลังขึ้นไงชนะรัวๆได้เงินเพิ่มรัวๆจนในพวกบ่อนคาสิโนเนี่ยชวนพระเอกไปเล่นกับคนที่รวยกว่านี้จะได้แบบลงทุนเยอะกว่านี้แล้วเผื่อชนะจะได้เงินมามากกว่านี้ไงก็คือพอมันเห็นพระเอกเล่นเก่งดวงดีใช่ไหมมันก็เลยชวนพระเอกไปเล่นกับคนที่รวยกว่านี้ไงจะได้แบบกินเงินมาเยอะๆกว่านี้ก็คือพระเอกได้ไปเล่นกับคนรวยละซึ่งไอ้คนรวยเนี่ยแม่งรวยมากๆเลยมีรถสปอร์ตขับมาเป็นขบวนเลยเนี่ยแต่ถ้าว่าพอพระเอกเล่นกับคนรวยครับแน่นอนว่ายอดเงินเดิมพันนะมันก็สูงขึ้นเดิมพันเป็นล้าน2ล้านหยวนเลยใช่ไหมล่ะและในครั้งนี้เนี่ยพระเอกไม่ได้ดวงดีเหมือนครั้งแรกครับพระเอกแพ้และแน่นอนว่าด้วยเงินเดิมพันที่มันเยอะมากๆพอมาแพ้เนี่ยก็เสียเยอะมากๆเช่นกันสรุปก็คือพระเอกเล่นพนันครั้งนี้แพ้ครับและยังติดหนี้อีก1ล้านหยวนคือเงินหมดไม่พอยังติดหนี้อีกพระเอกเนี่ยไม่รอช้าครับพอกลับมาบ้านเนี่ยเขารีบแพ็คของใส่กระเป๋าเตรียมหนีเลยครับไอสัตว์ติดหนี้ตั้ง1ล้านหยวนกูจะเอาตังค์ที่ไหนมาจ่ายตังค์ที่กูขายเวลาไปเนี่ยมันหมดแล้วแต่พอพระเอกกำลังจะหนีไปที่ใดที่หนึ่งแสนไกลเนี่ยไอตัวร้ายมันก็โทรมาครับแล้วก็บอกว่าจับตัวนางเอกไว้อยู่ทำให้พระเอกเนี่ยไม่กล้าหนีครับเพราะพระเอกก็รักนางเอกกลัวนางเอกจะเป็นอันตรายไงและในเมื่อหนีไม่ได้ก็ต้องหาเงินมาคืนแล้วพระเอกจะหาเงินมาคืนจากไหนใช่ไหมแน่นอนไปอีกแล้วร้านซื้อขายเวลาพระเอกบอกว่าต้องการเงินมาใช้หนี้มากๆแต่ครั้งนี้คนซื้อขายเวลาเนี่ยดูเหมือนจะเล่นกวนตีนกับพระเอกมันบอกว่าครั้งเนี้ยมันจะให้1ล้านหยวนแต่ว่าครั้งที่แล้ว1ล้านหยวนน่ะ5ปีใช่ปะครั้งนี้1ล้านหยวนมันจะเอา20ปีพระเอกก็งงเลยครับไอสัตว์มึงมาขึ้นราคาทำไมเนี้ยแต่จะทำยังไงได้ล่ะก็ต้องยอมใช่ไหมล่ะเพราะพระเอกไม่มีทางเลือกจริงๆสรุปตอนนี้พระเอกแก่ขึ้นไปอีก20ปีแลกกับได้เงินมาใช้หนี้1ล้านหยวนแล้วมาดูสภาพพระเอกตอนนี้ครับแก่มากๆเลยผมนี่เริ่มหงอกแล้วพระเอกเนี่ยรีบเอาเงินไปใช้คืนที่เขาติดหนี้ไว้ซึ่งคนในบ่อนยังงงอะว่าทำไมพระเอกแม่งแก่ขึ้นจังมึงใช่พระเอกหรือเปล่าเนี่ยซึ่งไอ้พระเอกก็บอกว่าอ๋อผมเป็นลุงของเขาครับแล้วพอพระเอกใช้หนี้คืนเสร็จเนี่ยไอ้พวกตัวร้ายก็ปล่อยตัวนางเอกครับซึ่งมันก็บอกว่ามันปล่อยตั้งนานแล้วมันไม่ได้จับตัวนางเอกไว้หรอกมันแค่ทำเป็นขู่พระเอกเฉยๆแต่ถึงขู่เฉยๆนะพระเอกก็ควรจะใช้หนี้อะถูกแล้วเพราะว่าติดหนี้เขาก็ต้องใช้หนี้แหละแล้วพระเอกก็ได้ถามหาที่อยู่ของนางเอกครับว่าเอาปล่อยตัวนางเอกไปแล้วแล้วไหนที่อยู่ของนางเอกตัวร้ายก็ได้ให้ที่อยู่นางเอกมาครับพระเอกไม่รอช้าครับรีบไปหานางเอกเลยนางเอกเนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วดูเหมือนกำลังจะเยี่ยมใครสักคนหนึ่งอยู่ซึ่งหนังมันก็เฉลยให้เรารู้นะว่าคนที่นางเอกมาเยี่ยมเนี่ยมันก็คือแฟนของนางเอกเอาไอสัตว์นางเอกมีคนที่ชอบอยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วแฟนของนางเอกเนี่ยป่วยเป็นโรคอะไรสักอย่างนี่แหละซึ่งแบบต้องผ่าตัดแล้วก็เป็นภาระให้นางเอกเนี่ยต้องใช้เงินมากๆเลยในการผ่าตัดเนี่ยสรุปก็คือที่นางเอกทำงานที่คลับเป็นเด็กดิ้งทุกวันทุกวันเนี่ยเพื่อหาเงินมาให้แฟนของเธอเนี่ยผ่าตัดนั่นเองพอนางเอกเยี่ยมแฟนของเธอเสร็จเนี่ยออกมาเนี่ยก็ได้เดินสวนกับพระเอกเลยนะแต่ก็จำพระเอกไม่ได้เพราะพระเอกมันแก่ลงเยอะเกินไงแต่พอนางเอกออกจากห้องไปเนี่ยปรากฏว่าแฟนของเธอเนี่ยที่อยู่ในห้องเนี่ยจะเอามีดกรีดข้อมือตัวเองให้ตายซะงั้นเลยเพราะว่าแบบไม่อยากเป็นภาระนางเอกที่ต้องมาจ่ายตังค่าผ่าตัดมหาศาลให้กับเขาแต่ว่าพระเอกเนี่ยก็เข้ามาห้ามไว้ได้ทันครับแล้วพระเอกก็ได้พูดว่าแบบเฮ้ยเงินค่าผ่าตัดอะถ้ามึงมีชีวิตอยู่อะมึงยังหาเงินได้แต่ถ้ามึงไม่มีชีวิตแล้วน่ะมึงจะไม่มีทางหาเงินได้เลยคือพระเอกเริ่มเห็นความสำคัญของเวลาชีวิตมากกว่าเงินละสรุปก็คือพระเอกได้เข้ามาห้ามไม่ให้แฟนของนางเอกเนี่ยฆ่าตัวตายได้ทันแล้วพระเอกเนี่ยก็ดูเหมือนจะเริ่มคิดได้แล้วครับพระเอกเอารถเบนซ์ของตัวเองที่ซื้อมาเนี่ยไปขายครับเพื่อที่จะเอาเงินเนี่ยไปจ่ายค่าผ่าตัดให้ของแฟนนางเอกพอนางเอกมาถึงโรงพยาบาลแล้วจะจ่ายค่าห้องค่าผ่าตัดเนี่ย ไอพยาบาลก็ได้บอกว่ามีคนมาจ่ายไปแล้วซึ่งก็คือพระเอกนั่นเองที่ว่าขายรถเบนซ์มาจ่ายเงินให้แฟนนางเอกเนี่ยมึงจะหล่อไปไหนเนี่ยแน่นอนว่านางเอกเนี่ยรู้สึกผิดมากๆเลยนางเอกไปหาพระเอกถึงบ้านแต่พระเอกเนี่ยก็ไม่เปิดประตูให้นะอาจจะเพราะเศร้าด้วยแหละมั้งที่แบบนางเอกมาหลอกกูเธอมีแฟนแล้วไอ้สัตว์แล้ววันต่อมาครับก็มีคนโทรนัดพระเอกไปคุยงานก็คือเจอ้วนนั่นเองจำเจอ้วนได้ป่ะตอนแรกอะในวันนี้เจอ้วนเนี่ยโทรนัดพระเอกมาคุยเรื่องงานเพราะว่ามี big deal มีลูกค้าที่จะซื้อแบบจะซื้อประกันหรือว่าสินค้าของพระเอกนั่นแหละด้วยจำนวนเงินที่เยอะมากๆจากการซื้อขายครั้งนี้ทำให้พระเอกเนี่ยได้เงินไปถึง 500,000 หยวนก็คือพระเอกโชคดีอะงานได้เข้ามาพอดีอะไรเงี้ยแหละพอพระเอกได้เงินมา 500,000 หยวนเนี่ยก็จะเอาเงินไปซื้อรถคืนครับรถที่เพิ่งขายไปจ่ายค่าผ่าตัดอะแต่พอพระเอกจะเอาเงินไปซื้อรถเนี่ยเขาคิดว่าเฮ้ยรถกูเนี่ยกูเพิ่งขายไปกูก็จะซื้อคืนมาใหม่เฮ้ยงั้นเวลาที่กูขายไปกูอาจจะซื้อคืนมาใหม่ก็ได้นี่พระเอกไม่รอช้าครับรีบไปหาคนซื้อขายเวลาที่ร้านเลยแล้วก็บอกว่าเนี่ยผมมีเงินอยู่เท่าเนี่ยผมอยากซื้อเวลาชีวิตของผมคืนปรากฏว่าไอ้คนซื้อขายเวลาบอกว่าไม่ขายครับเวลามันมีค่ามากกว่านั้นมึงให้เงินกูมาแค่เนี่ยมันซื้อไม่ได้หรอกและไอ้คนขายเวลาเนี่ยก็ได้ท้าพระเอกครับว่าแบบมึงอยากได้เวลาของมึงคืนใช่ไหมเอางี้พนันกันไหมถ้ามึงตอบคำถามกูถูกเนี่ยกูจะคืนเวลาทั้งหมดให้มึงเลยแต่ถ้ามึงตอบผิดเนี่ยกูจะเอา20ปีของมึงอีกพระเอกก็ตกลงครับซึ่งคำถามนั้นก็คือเวลาเนี่ยมีราคากี่บาทแล้วเขาก็ให้เวลาพระเอกไปคิดคำตอบมานะพระเอกก็ไปถามคนอื่นต่างๆนานามากมายพอถามไอ้เจ้าของอู่รถเนี่ยว่าเวลาเนี่ยมีราคากี่บาทไอ้เจ้าของอู่รถก็ตอบว่าถ้ามึงมาทำงานที่เนี่ยมึงจะได้ชั่วโมงละ 1,000 หยวนนะอะไรเงี้ยพอไปถามบ่อนคาสิโนบ่อนคาสิโนก็บอกว่ากูเคยเห็นคนหนึ่งอะทำเงิน1วันเนี่ยเป็นล้านล้านหยวนเลยนะ1วันอาจจะล้านหยวนหรือเปล่าอะไรเงี้ยพระเอกก็คิดแต่คำตอบดูเหมือนก็แบบไม่สมเหตุสมผลไม่น่าจะถูกเลยใช่ไหมล่ะจนกระทั่งพระเอกคิดคำตอบได้แล้วเนี่ยก็เอาไปตอบไอ้ร้านซื้อขายเวลาเลยครับพระเอกเนี่ยตอบว่าเวลาเนี่ยมันมีราคาที่ไม่แน่นอนบางคนที่เขาใช้เวลาคุ้มเนี่ยก็อาจจะมีราคามากบางคนที่แบบใช้เวลาไม่คุ้มเอาแต่กินนอนไปวันๆอาจจะแบบไม่มีราคาเลยอะไรเงี้ยคือพระเอกตอบประมาณว่ามันขึ้นอยู่กับคนว่าแบบใช้เวลา1วันน่ะทำตังค์ได้มากเท่าไหร่อะไรประมาณนั้นแหละซึ่งปรากฏว่าคำตอบแม่งผิดครับสรุปคือพระเอกของกูต้องแก่ขึ้นอีก20ปีและพอพระเอกออกมาจากร้านนี่คือสภาพของพี่ครับแหมแก่ขึ้นอีก20ปีทันทีเรียกได้ว่าผมก็งอกหนวดก็งอกหมดเลยแล้วพอนางเอกเดินมาเจอปรากฏว่านางเอกแม่งจำได้เฉยเลยนางเอกบอกว่าเฮ้ยพระเอกนั่นคุณใช่ไหมพระเอกตอนนี้ดูสภาพสิครับแก่ชิบหายพระเอกเลยบอกความจริงกับนางเอกหมดเลยว่าเขาเนี่ยเอาเวลาชีวิตของตัวเองเนี่ยไปขายแลกกับเงินมาทำให้เขาแก่แบบนี้แล้วพระเอกก็ได้บอกว่าเขาคิดได้แล้วนะว่าเวลาเนี่ยมันมีค่ามากราคาของเวลาเนี่ยก็คือชีวิตเรานั่นเองพระเอกก็พูดไปเศร้าไปสำนึกผิดไปอะนางเอกก็มาโผกอดพระเอกเลยแล้วปรากฏว่าไอ้คนซื้อขายเวลาเนี่ยก็เดินออกมาจากหน้าร้านนะแล้วก็บอกว่าคุณตอบคำถามได้ถูกทันเวลาพอดีนั่นแหละคือคำตอบที่ถูกราคาของเวลาเนี่ยก็คือชีวิตเราพูดง่ายๆก็คือแบบเวลาเนี่ยใช้ซื้อชีวิตนะอย่างงนะสรุปก็คือพระเอกเนี่ยตอบคำถามได้ถูกทันเวลาพอดีและไอ้คนซื้อขายเวลาก็ได้บอกว่ามากูจะคืนเวลาให้มึงละแล้วพระเอกเนี่ยก็ได้ความหนุ่มกลับมาอีกครั้งครับพระเอกก็เดินสวีทกับนางเอกเลยเดี๋ยวได้กลับมาหนุ่มอีกครั้งแล้วปรากฏว่าโทรศัพท์นางเอกเข้าครับก็คือแฟนของนางเอกเนี่ยต้องผ่าตัดแล้วนั่นเอง พวกเขาไม่รอช้าครับรีบไปที่โรงพยาบาลเลยไปให้กำลังใจแฟนของนางเอก และการผ่าตัดก็สำเร็จไปได้ด้วยดีครับ และในฉากจบเนี่ยมันก็ไม่ได้บอกนะว่านางเอกเนี่ยเลือกแฟนของเธอหรือว่าเลือกพระเอก ก็คือตัดจบเหมือนว่าแบบพระเอกกับแฟนนางเอกที่ว่าเพิ่งผ่าตัดเนี่ยจะต้องมาแข่งกันพิชิตใจนางเอกอีกทีนึงอะไรเงี้ย คือหนังยังไม่ได้บอกว่านางเอกเลือกใคร แต่ว่ายังไงเนี่ยเขาก็ยังมีเวลาชีวิตเหลืออีกมากมายในการแบบแย่งกันจีบนางเอกหรือจะไปหาคนใหม่อะไรก็ได้ใช่ไหมเพราะว่าเวลาในชีวิตเนี่ยมันสำคัญมากๆนี่แหละหนังก็จะสอนแค่ประมาณนี้แหละครับ ก็เป็นการจบไปแล้วนะกับการสปอยบวกสรุปหนังเรื่อง The Deal of Time แล้วถ้าเป็นพวกเราอ่ะจะขายเวลาเพื่อแลกกับเงินปะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างด้วย กูเหงา